รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ไทยทีวี โกลบอลเน็ตเวิร์ก ร่วมกับบริษัท ท็อปน็อตบรอดคาสต์ จำกัด เสนอ สนับสนุนรายการโดย บริษัท ที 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 โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
มายโม่ ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาเจอกับหนิงแล้วนะคะในรายการอัปเดตไทยแลนด์ค่ะวันนี้หนิงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ปากช่องแหมพอนึกถึงคำว่าปากช่องก็นึกไม่ออกแล้วล่ะว่าเราจะมีที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างเพราะฉะนั้นหนิงจึงพาคุณผู้ชมมาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่น่าสนใจเขาเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สดๆจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับที่นี่เลยเขาบอกว่าเขาแคนเทอร์มินอลนั่นเองแต่จะให้หนิงมาบอกกล่าวเรื่องราวทั้งหมดว่าไปมายังไงคงเป็นไปไม่ได้ต้องให้ผู้รู้จริงมาบอกซึ่งตอนนี้เขามาอยู่กับหนิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นกค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นผู้ที่ดูแลที่นี่ก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ครับ เป็นผู้บริหารที่นี่ครับ
ผู้บริหารที่นี่เลยในระหว่างนี้เราเดินเยี่ยมชมไปด้วยเลยดีกว่านะคะพี่นกคะ
ครับ ได้ครับได้
สนับสนุนรายการโดย บริษัท ที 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 โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
มายโม่ ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
ไปยังไงมายังไงคะถึงเกิดเป็นเขาแคนเทอร์มินอล
คือเดิมทีเนี่ย ในส่วนของ
ค่ะ
ภูเขาลูกนี้ถูกถูกทิ้งร้างมาในหนึ่งระยะนะครับ แล้วก็ทางเทศบาลเองเนี่ยก็ไม่มีงบประมาณมากพอที่จะดูแลภูเขาทั้งลูก
ค่ะ อ๋อนั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแคนก็คือมีมาก่อนหน้านี้ละ
มีมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่คนเราขับผ่านเห็นกันประจำแต่ไม่ใช่จุดที่เป็นเอกลักษณ์คือขับผ่านกันเลย
ครับ ขับผ่านเห็นอยู่ ใช่ครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของสวนสาธารณะแต่ว่าไม่มีกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวไม่มีกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะรองรับคนพื้นที่เพื่อที่ให้คนพื้นที่เป็นที่พักผ่อนเดินเล่นทานอาหารก็เลยปรึกษากับทางท่านนายกคมกฤษ
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านนายกคมกฤษก็ท่านก็เล็งเห็น ว่าพื้นที่ตรงนี้ควรจะนำมาให้เป็นประโยชน์กับประชากรมากที่สุด
อ๋อ
ก็เลย ทางบริษัทเขาแคนเทอร์มินอลเนี่ยก็ได้
ค่ะ
ได้รับความร่วมมือและได้รับความกรุณาจากท่านนายกคมกฤษ
ค่ะ
ให้มาช่วย ดูแลภูเขาลูกนี้แล้วก็สร้างอาชีพใหม่ๆรวมถึงไปจน สร้างรายได้เข้าในเขตเทศบาลครับ
ในขณะที่เราเดินกันอยู่กับคุณผู้ชมค่ะเราก็จะมีหลากหลายร้านสวัสดีค่ะ
ร้านสเต็ก ครับ
ร้านแรกที่คุณผู้ชมจะมาเจอก่อนริมข้างทางเลยนั่นคือสเต็กปากช่องใช่ไหมคะปกตินี่คือเราเปิดอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ครับ
เอ่อเปล่าค่ะ
มาที่นี่เลยสดๆจริงๆที่
แรก
เราสร้างอาชีพใหม่
แรก โอ้โห
ให้กับสร้างรายได้ให้กับประชาชนชาวปากช่อง
เป็นคนที่นี่อยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นคนปากช่องอยู่แล้ว
คนปากช่องครับคนปากช่อง
โอ้โห คนเยอะที่สุดวันไหน
ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คุณผู้ชมเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไทยเที่ยวไทยรณรงค์เที่ยววันธรรมดาก็ได้นะเดี๋ยวจะไปอัดแน่นกันศุกร์เสาร์อาทิตย์ขอบพระคุณค่ะ
วันธรรมดาก็ได้ครับ อันนี้สัญลักษณ์ของโคราช
สวัสดีค่ะผัดหมี่โคราชขออนุญาตโชว์นิดนึงได้ไหมคะ
หมี่โคราช ถ้า ถ้าลองสังเกตดูนะครับคือเครื่องจะไม่ใช่ผัดไทย
ค่ะ อ๋อ
ครับ เครื่องจะเป็นสำหรับผัดหมี่โคราชโดยเฉพาะเลย
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะเราเคยสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าความแตกต่างระหว่างผัดหมี่โคราชกับผัดไทย
ครับ ผัดไทย
ต่างกันยังไงคะ
ถ้าผัดไทยจะมีหัวไชโป๊แล้วก็เส้นจะคนละอย่าง ถ้าผัดหมี่โคราชจะจะเป็นเส้นก็เป็นเส้นโคราชเลย
อ๋อคือ
เป็นผัดหมี่โคราชอะแต่ว่า
คือเส้นนี่เราทำเอง
เป็นของของของโคราชเลยนะ
ของโคราชอยู่แล้ว
ที่เขาเรียกกันว่าหมี่กะทุใช่ไหมมีมีตะคุ
หมี่ตะคุ
หมี่ตะคุ
มีตะคุ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นผัดไทยจะเป็นเส้นจันทร์เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่าง
มีตะคุ ครับ
อ๋
เงี้ย
ครับ
อคือว่าง่ายๆว่าความอร่อยของเส้นก็แตกต่างกันแล้ว
ครับ แล้วเวลาทานปั๊บจะเห็นถึงความแตกต่างเลย
คือเส้นก็จะเหนียวนุ่มอร่อย
ใช่ใช่
แน่คุณผู้ชมหลายคนคิดว่าหนิงอยู่ลาวแล้วสิเพราะว่าเห็นน้ำตกขนาดนี้อลังการขนาดนี้
สวยมากครับสวยมาก
เราอยู่ในประเทศไทยอยู่นะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญที่สุดคุณเคยเห็นน้ำตกตอนกลางคืนหรือเปล่า ที่นี่ถือได้ว่าเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ในประเทศไทย ครับเป็นน้ำตกเทียมที่สูงที่สุดนี่ครับ
คุณผู้ชมดูค่ะ โอ้โห
khaocanterminal ครับ
กี่ชั้นคะพี่นก
สายน้ำตกเนี่ยนะครับ เขียนแบบออกมาก็คือว่า
ค่ะ
ทำให้มีจุดทิ้งดิ่งเนี่ยนะครับทั้งหมดเก้าจุด
เก้าจุดด้วยกัน
เก้าจุดด้วยกันแล้วก็ข้างบนจะมีน้ำพุอีกเก้าดอก ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเราอยู่ด้านบน
ครับ
เราก็จะเห็นเป็นอีกทัศนียภาพหนึ่ง
อีกรูปแบบหนึ่ง
แต่พออยู่ด้านล่างเราก็จะเห็นเป็นวิวอีกแบบหนึ่งโอ้โห
ครับ ก็จะเป็นภาพอีกอย่างหนึ่งใช่ครับ ครับ
คุณผู้ชมค่ะเราแค่เห็นแค่เนี้ย หนูถามนิดนึงพอคำว่าน้ำตกเทียม
ครับ ที่สูงที่สุดในประเทศไทย
เราต้องทำมาเองถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คิดยังไงไปยังไงมายังไงถึงมาทำน้ำตกมาอยู่กลางเขาแคนแบบนี้คะ
คือ ตรงนี้เนี่ยคืออย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกว่าคือก่อนหน้านั้นเนี่ย ภูเขาลูกเนี่ยเขามีความสวยของเขาอยู่แล้วมีทำเลที่ดีของเขาอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ เป็นจุดเด่นอยู่แล้ว
ด้วยด้วยทีมงานของทาง เทศบาลแล้วก็ทีม
ค่ะ
ในเรื่องของงบประมาณ
ค่ะ
ของทางเทศบาลเนี่ยก็ ไม่มี โอกาสที่จะดูแลมันได้ตลอดเวลาก็เลยให้ทางบริษัท
ค่ะ
khaocanterminal เนี่ยเข้ามาทำการปรับปรุงดูแลโดยส่วนหนึ่งก็เป็น
อืม
งบประมาณของทางท่านนายกคมกฤษ เข้ามาช่วยเหลือด้วยก็ดังนั้นก็คือทำให้ตรงเนี้ยเป็นจุดไฮไลท์แล้วก็เป็น
ค่ะ
เหมือนกับเป็น signature ของพื้นที่ครับ
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่ายิ่งยุคสมัยนี้เป็นโลกของการเล่นโซเชียล
ใช่ครับ
ต่างๆคุณจะ Facebook Instagram ก็ได้
ได้เลยครับ
คุณต้องมาเช็คอินที่นี่
ต้องเช็คอิน
เพราะถ้าคุณไม่เช็คอินที่นี่นี่ไม่ถึงปากช่อง
แล้วต้องเซลฟี่ที่นี่ทุกคน ไม่ถึงไม่ถึง
คุณจะไปถ่ายต้นไม้ต้นซ้ายต้นขวา
ครับ ไม่ได้
ต้นไหนมันก็เหมือนกันต้องมาที่นี่
เหมือนกัน ที่นี่ที่เดียว
แล้วจะรู้เลยว่าคุณถึงปากช่องแล้ว คุณผู้ชมค่ะเราบอกแล้วว่าที่ khaocanterminal แห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่อาหารอร่อย ดนตรีเขายังเพราะอีกด้วย เพราะว่ามีถึงเจ็ดวัน
เจ็ดวันเล่นกันทุกวันครับ
เวียนกันมา
เวียนกันมาเลยครับ
ขับร้อง
ใช่ครับแล้ว
มอบความสุข
นอกจากนี้ในช่วงบางโอกาสก็จะมีดนตรีสำหรับเด็ก
ค่ะ
เด็กเล็กๆก็จะมาเล่นดนตรีกันแล้วก็มีดนตรีทั้งเด็กเล็กทั้งนักเรียน ครับ
แล้วนักร้องที่มาที่นี่ไม่ใช่ว่าเป็นมือใหม่ หรือว่ามือสมัครเล่น
เป็นมือระดับหนึ่งเลยของปากช่อง
ระดับหนึ่งของปากช่องซึ่งเขาก็จะมี
ของปากช่องครับ ครับ
โปรแกรมอยู่ที่นี่นะคะวันไหนอยากฟังใคร
ใช่ครับใช่
The Couple ก็จะมาจันทร์ถึงพุธนะคะ
ครับ ออสบ้านช้าง
ออดบ้านชัดมา
กำลังเล่นอยู่
นี่ค่ะกำลังร้องอยู่เลย
ครับกำลังเล่นอยู่เลยครับครับ
วันอังคารแล้วก็พฤหัสนะคะแล้วก็มาดูกันได้
ครับ
ว่าคุณผู้ชมอยากฟังวงไหนอะไรแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็บอกเป็นไฮไลท์
ไฮไลท์เลยเล่นกันวงใหญ่เจ็ดชิ้นเลย
เจ็ดชิ้นนะคะคุณผู้ชม
ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านที่ขายของของฝาก handmade
ของฝากนะคะ
งาน handmade ใช่
handmade สวัสดีค่ะ
จะดูเห็นเห็นอันนี้ paint มือนะครับ
ฮะ
paint มือครับ paint มือลองหยิบมาสักตัวหนึ่งสิลูก
คุณผู้ชม
ลองหยิบสักตัว
เราต้องถอดรองเท้าเข้าไปไหมเอ่ย
เอาไม่ต้องไม่ต้องที่นี่ไม่ต้อง paint มือครับ
โอ้โห ตัวสามร้อยห้าสิบคุณผู้ชมถูกมากแล้วเพ้นมือ
ลองสัมผัสดูนะครับ paint มือ
เดี๋ยวนะคะคุณเอาแบบนี้เราซัก จะหลุดไหมคะไม่หลุดไม่ลุ่ยเพ้นมือ
พิสูจน์แล้วว่าไม่หลุดไม่ลุ่ยครับ
เพราะ
paint มือ
ลองมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับลูกค้าก็กลับมาซื้อซ้ำเป็นประจำ
โอ้โหคือเราสามารถมี
ครับ
create ลายของตัวเองได้ไหมคะ
สั่งได้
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 คุณอาจจะอยากมีรูปแบบเอารูปหน้าตัวเองแบบมาทำเป็นตุ๊กตานั่นนี่
สั่งได้ พิเศษพิเศษใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็ได้ด้านบนก็อีกเช่นกันเพ้นทั้งหมดนะคะ
ครับ ก็ที่นี่นี่ก็คือคุยกับทางทางพ่อค้าแม่ขายทุกคนก็คือ
ค่ะ
อยากให้เป็นราคาที่เป็นราคามิตรภาพจริงๆแค่พออยู่กันได้
หนูว่าถูกมากสามร้อยห้าสิบเพราะว่าเราซื้อแค่กางเกงยีนปกตินะคะคุณผู้ชม
แค่พออยู่ ยังไม่ได้เลยใช่
ใช่ปกติเนี่ย
ครับ
ไม่ได้อะไรเลยสามร้อย สามร้อยห้าสิบนี่มาเพ้นอีก
ครับ เพ้นมือ
สนับสนุนรายการโดย บริษัท พี ที ที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
มายโม่ ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
โหพันหน้าจริงๆคือเขา mix กันหลายรสชาติมาก
แล้วยังยังมีที่ ที่อยู่ในในในหน้าร้านแต่ว่ายังไม่มีบนกระดานอีกเยอะเลย
เดี๋ยวนะคะอันนี้เดี๋ยวเราถามเจ้าของร้านนอกรอบนิดนึง
ครับ อ่าเชิญคุยเลยเลยครับ
หน้าเยอะขนาดนี้คุ้มเราไหมคะเตรียมของเยอะขนาดนี้
ไม่อะค่ะเพราะว่ามันจะ
แล้วทำไมเราถึงอยากขายหลายหน้าขนาดนี้คะ
คืออย่างน้อยก็ให้มีลูกค้าได้เป็นตัวเลือก
โอ
เพราะว่าแต่ละค้นความชอบจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืมเราก็แบบว่าเสนอ เสนอทางเลือกใช่
ทางเลือก ให้เขาได้มาคือคือคำว่าคำว่าทางเลือกอ่ะไม่ใช่ให้บังคับเลือกพอเวลาไปทานที่อื่น
ใช่
เพิ่มทางเลือก
เหลือแค่เนี้ย
ครับ
ต้องบังคับเลือกอะต้องไม่กินก็ต้องกินแล้วล่ะแต่สำหรับที่นี่คือทางเลือกจริงๆค่ะคุณผู้ชมคุณจะชอบถั่วคุณจะชอบกล้วย
เพิ่มทางเลือก ครับ เลือกเอาเลย
อ่าหรือคุณจะชอบแบบเผ็ดมาเป็นพริกเผาหมูหยองที่เป็นเบสิก
ครับ ใช่ครับ
ก็ได้ปกติเราขายที่ไหนคะกลางวัน
ก่อนหน้านี้เหรอคะ
ค่ะ
ถ้าก่อนหน้านี้จะขายอยู่ในปาริโอในเขาใหญ่
อ๋อแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่เป็นที่เรียบร้อย
มาอยู่ที่เทอร์มินอลครับ
ใช่
นี่ไงไม่ต้องไปตามหาพี่เขาที่นู่นแล้วนะคะเขาอยู่ที่นี่แล้วนะมาชิมที่นี่นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
มาตามเขาที่นี่
น้องปุ๋ยน้องปุ๋ยเนี่ยครับน้องปุ๋ย
เพราะลูกค้าที่อยู่นู่นเขาก็มีลูกค้าประจ
ครับ ตามตาม
นี่ไงเป็นไงล่ะ
ทีนี้ ชิ้นขนาดเนี่ยไซส์ L เนี่ยนะครับราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ำก็เริ่มต้นที่สามสิบ
สามสิบบาท
สามสิบ
ไซส์ไซส์
ไซส์ L เลยนะครับเต็มถาดนี่เลย
เริ่มต้นที่สามสิบก็จะ รันไปเรื่อยๆแล้วแต่
ถูกมากนะคะสามสิบแล้วคุณมีสิทธิ์เลือกหน้ามีคาราเมลด้วยอุ้ยเพิ่งเคยเจอเครปคาราเมล
มีทุกอย่างครับ
นะคะ
เนยถั่วนะคะคุณผู้ชมนี่มาครบเลยวิปปิ้งครีมกล้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์เอาว่าง่ายๆถ้าคุณมาที่เนี่ยคุณจะมากับแฟนคุณคุณไม่ทะเลาะกันอะในร้านเดียวอะเพราะว่าฉันไม่กินเธอไม่กินอันนี้ไม่
มีทุกอย่างให้เลือก มีทุกอย่างให้เลือก
ทานได้ทั้งหมด
ครับ
ยังไงก็ตามพี่เข้ามานะคะเขาย้ายมาที่นี่แล้วนะบอกขอบพระคุณค่ะ ราคาถูกด้วยแผ่นใหญ่ด้วยค่ะคุณผู้ชมโอ้โห ก็ว่าง่ายๆว่าขนร้านเด็ดของที่นี่มารวมไว้ที่นี่หมดแล้วแหละนะคะ
ร้านเครื่องหนังกอเปรมศิลป์
ขออนุญาตเข้าไปดูด้านในดีกว่าคุณผู้ชมค่ะฮะ
มาเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนตกใจสามร้อยเก้าสิบบาท
ร้าน ร้าน ร้านนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ทางต้นทางทางต้นตระกูลเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ได้เคยตัดฉลองพระบาทให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเกียรติและเป็นเป็นที่ภาคภูมิใจของเราชาวปากช่องมาก ครับ
โอ้โหถือว่าเป็นเป็นร้านหนึ่งที่สร้างชื่อเสียง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อของปากช่องอีกเช่นกัน
ครับ ของปากช่อง
กอเปรมศิลป์นะคะก็จะมีตั้งแต่รองเท้าหนังสำหรับคุณผู้ชาย
ครับ คุณผู้หญิงก็มี
คุณผู้หญิงก็ได้นะคะ โอ้โหขออนุญาตจับนิดนึงคุณผู้ชมและที่สำคัญที่สุดสีให้เลือกเยอะ
เยอะครับ
พอเราเข้าใจคำว่ารองเท้าหนังปุ๊บเนี่ยเราต้องคิดแค่ว่าต้องมีสีน้ำตาล
สีดำ
สีดำสีเทาแต่สำหรับที่นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีให้เลือกเยอะจริงๆสีน้ำตาลก็มีสีนั่นสีนี้โอ้โหคุณผู้ชม
ครับ ครับ ที่สำคัญที่ก็คือ
คุณภาพล้วนๆนะคะ
รับสั่งตัดด้วย
อ๋อที่นี่รับสั่งตัดด้วย
เฉพาะคนเลยรับสั่งตัดด้วย
ใช่ค่ะ
วัดไซส์ได้เลยใช่ไหมคะมามามาอยู่ใกล้ๆหนูเลยค่ะแล้วนานขนาดไหนเราถึงจะได้เอ่ยสมมติว่าถ้าเกิดเขามาท่องเที่ยวที่นี่แล้วเขามาทานอาหารแล้วถูกอกถูกใจสั่งเราปุ๊บกี่วันได้เอ่ย
อ่า อ่าประมาณสัปดาห์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
สัปดาห์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็ไม่นานนะสำหรับการตัดรองเท้า
เป็น เป็น เป็นลักษณะของโรงงานในในในครอบครัวเลยครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะทำในครอบครัวคือจะเป็นแบบว่าอ่าอยู่กันแบบครอบครัวคืออยู่ที่กรุงเทพจะมีสองสาขาค่ะแล้วที่นี่คือจะส่งมาอีกทีหนึ่งคือถ้าเกิดรับที่นี่ก็คือต้องส่งไปที่กรุงเทพอย่างเงี้ยอีกทีหนึ่ง
ค่ะ คือ อ๋อ
แต่แต่พื้นฐานก็เป็นคนปากช่อง
ใช้เวลา ใช่
ครับ
โอ้โหแปลว่าเป็นรองเท้าต้นตำรับจริงๆ
ต้นตำรับเลยต้นตำรับเลย
แล้วมาอยู่ที่นี่ให้คัดสรรไม่ใช่มีแค่รองเท้าอย่างเดียวเท่าที่เรามองนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
มีกระเป๋าด้วยกระเป๋าหนังงานคุณภาพเนี่ยจับดูค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีหลายแบบให้เลือกมีเข็มขัดอะรวมกันหมดที่นี่แหละแล้วเขาเขียนด้วยนะคะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในงานสั่งตัดซื้อเครื่องหนังทุกชนิดคือจากปกติถ้าเกิดเราซื้อธรรมดาก็จะราคาทั่วไปแต่ถ้าสั่งตัดก็จะลดอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คืองานดีของดีแต่ถ้าราคาอยู่บนฟ้าคนก็แตะต้องไม่ได้
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมจะบอกว่าบางทีการที่คุณเห็นราคาแพงคุณอย่าคิดว่าของแพงจะดีเสมอไปเพราะที่นี่ค่ะของถูกและดีมีอยู่จริง
ใช่ครับมีอยู่จริงครับมีอยู่จริง
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเวลามาซื้อขอเถอะ อย่าไปต่อเขาเลยอันนี้เราพูดจริงๆอย่าต่อเลยเพราะว่าพอเรารู้กรรมวิธีของการผลิตกว่าจะมาเป็นชิ้นชิ้นหนึ่งได้กว่าจะมาเป็นรองเท้ารองเท้าหนึ่งได้
จริงๆครับจริงๆครับ แล้ว เขาเขาทำขายด้วยความสุขทำขายด้วยความตั้งใจ
ค่ะ พอเรามาเที่ยวเนี่ยบางคนก็ต้องทราบไปดีอยู่แล้วแหละพอมาบางคนก็เตรียมชุดมาไม่ครบบางบางคนก็มากันแบบไม่สุด
ไม่เต็มที่ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นที่นี่เขาก็มีจำหน่ายอีกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าอย่างสมมุติว่าหนูอยากจะแบบแต่งสักชุดหนึ่งราคาที่นี่ประมาณ
ใช่ครับ
อ๋อ
คร่าวๆเท่าไหร่คะ
ก็คืออย่างกางเกงอย่างเงี้ยมีตั้งแต่ร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวนะคะ ร้อยเจ็ดสิบเก้าประมาณอย่างนี้
ใช่ค่ะประมาณอย่างนี้ค่ะ
อ๋อคือใส่ถ่ายรูปน่ารักน่ารักเปลี่ยนได้แล้วก็มีมาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาจนสองร้อย
ใช่ค่ะ
ถูกมากนะคะคุณผู้ชมค่ะขาสั้นในราคานี้เนี่ยเพราะเราจะบอกว่าเราซื้อขาสั้นปกติไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบเลยสักตัวในชีวิต
เอ่อที่ที่คุยกันกับทางทางแม่ค้าแม่ขายก็คือว่าสินค้าที่เราอ่านำมาขายแล้วก็แม่ค้าแม่ขายตั้งใจเนี่ยก็คือ
ที่นี่ถูกมาก ค่ะ
เอ่อเราเป็นสินค้าที่อยู่ในระดับที่ขายกันใน community mall แต่ราคาตลาดนัด
อื ม จริงๆราคาตลาดนัดจริงๆค่ะเท่าที่ดูตอนนี้คือเดินเหมือนแบบ
ใช่ ราคาตลาดนัด
เดินระดับเหมือนห้างก็ว่าได้นะขนาดย่อมๆแต่ราคาตลาดนัดจริงๆ
ครับ ครับ แล้วก็
เสื้อผ้าเยอะค่ะ
ที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือร้านค้าเป็นที่เป็นทางแม่ค้าเป็นตัวเป็นตนคือถ้าของมีชำรุดเสียหายไม่เหมือนตลาดนัด
ค่ะ มาเปลี่ยนได้
มาคุยกันเลยมาเปลี่ยนมาแก้ไขกัน
อ่า ถ้าไปตลาดนัดเอาซื้อเสร็จหายย้ายฟังไปแล้วแต่ที่นี่เป็นตัวเป็นตนคุณมาเปลี่ยนได้คุณมาซื้อได้คุณมาแลกคืนได้ว่าง่ายๆแล้วก็มีทุกรูปแบบให้เลือก
จบแล้ว ครับ <chuckles> ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ
ใครที่มาเที่ยวเขาใหญ่ใครที่มาเที่ยวปากช่องแล้วบอกเสื้อผ้าเอามาไม่พอมาที่นี่เถอะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังคุณบอกว่าที่กรุงเทพมียังไงที่นี่ก็มีแบบนั้นแหละ
มาแวะที่นี่เลยเขาแคนเทอร์มินอลครับ มีหมดมีหมด
นะคะอ่ะแม่ค้าก็ยังคนเดิม
ครับ คนเดิม
นี่ครอบคลุมนะคะร้านนี้
น่ารักเหมือนเดิม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวยงามสมกับเป็นแลนด์มาร์คจริงๆค่ะกับ khaocanterminal นั่นเองถ้าใครไม่มาถือว่าพลาดเลยนะคะเพราะนอกจากจะรวมแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจไว้ที่นี่รวมจุดถ่ายภาพไว้เยอะที่สำคัญที่สุดเขาบอกแล้วว่าเป็นแลนด์มาร์คเพราะฉะนั้นคุณต้องมาเช็คอินที่นี่รับรองว่าคุณจะสนุกเพลิดเพลินกับสถานที่แห่งใหม่ในปากช่องค่ะแต่น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดลงแล้วหนิงยังคงพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวดีๆเรื่อยๆแต่จะไปที่ไหนต้องรอติดตามกันนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ